เยี่ยงนัก โอ้ยนะโจรว่าแม่เพิ่นมาทวงขอส่วนบุญจากโลกเต่าอาหารเขาให้ทรง นะ ในตอนนั้นนายศักดาแต่ปวงบาบ่หูค่าของมันดา ภรรยากะตายเสียลูกเกิดมากะตายจอยจังแม่นเวียนนกกำคอยปล่อยไปลิ้นได้ใส่กำนะ เหยียบยำคุณมันดาผู้เปิ้นทรงเทพว่าละอาเอาดอกเข้าใจ นะ แม่เอ๋ ย ลูกนี่เพิ่งสิคิดได้ สิไลไทยโอ้ยกันยังกำดอกแม่เอ้ยลูกที่ทำดอกบุญหาส่งกุศลดอกไปด้วย นะ เสียงสาตาลูกมันสวย หัวใจกวยโอ้ ย ปันงิ้วนูนนะ โอ้ยลูกสิกลับขึ้นดอกสู่บ้านไปสวนน้องทำบุญต่อพระคุณของแม่บางนิมนต์ท่านพระแสดงนะ โปรดญาติโยมไม่รู้แจ้งในเหตุแห่งของคุณโอโสสิทำดอกบุญหาแม่พระคุณผู้ทรงข้างนะ เกียรติขึ้นมา สงสารนา ทางมารดาเอ้ยผู้ไร ห่างโอ้ยนะแม่เอ้ยแม่ลูกมีหลงดอกไหล ตั้งกองแล้วบัดนี้ ลูกนี่ลองกะลายทางขออภัยจากแม่บางอย่าถือลอยกันโทษทั้ง นะคุณของแม่ดอกมันนั้นโลกได้หำดอกต้องดูดอกแม่เอ้ยกตัญญูกตะเวทิตาลูกสนอมนั้นต้องต นะ แม่เอ๋ยให้ดวงวิญญาณของแม่งูรักขึ้นกำสวรรค์ท้องนกฟ้าหลวงนะ โอ้ยทรัพย์ทำแล้วบัดนี้ทรัพย์สมบัติกันทั้งปวงนะที่ลูกมีดอกเกนี่พอเสียได้กุศลให้แม่เจ้าของนะ เขียนคำดอกความลองแล้วบัดนี้เขียนคำพุ่นนองอยากพ้องโหดอกโศกา นะ นา เอ้ยสักดา คือมันว่าแต่ปันดอกยากลางนะคนมันดาบ่อินซ้ำกำเวียนน้ำในเน่าจองโลกผู้ยังกะจองหองใจพยองหดลายดอกหันกล้าเมายาบ้านันสุวรรณ นะ แห่งเกียรติมาปะแดงอันดอกตันปองดอกข้อหอยเด้ง ตัวลงปล่อยดอกกาลมจมน้ำดอกทั้งบองนะ ลูกชายคนโตปติดเหล่า เมากันชาดอกบาเบียนนะ น้ำตาไหล กันน้อง โอ้ยเกียรติคำที่แม่บอกของคนเต่าคนสิตายนะลูกนี่ตามบาปไปบ่ดูไฟดอกมันดาดอกแม่ โอ้ยนะกะตังโยกะตาเวทีตาเจ้าเราลืมกัน เวน นะ เดี๋ยวนี้นกคุณแล้วหมดตัวแก้วเกียงเมียนลินโลกที่อยู่กันในศีลปฏิบัติในถูกต้องดอกของเขาเก้าขนาดนะ ในตอนนั้นนายศักดาเตรียมสิ่งของคืนสู่บ้านดอกเขตทินเคยอาศัย นะ ขับรถไปหานางเพียงผู้น้องสาวอยู่ตั้งบ้านปานนี้บัวใบบานคงสิต่อละมันคิดน้ำเจ้าผู้เป็นแม่นะ ขาวเด้อสิทำบุญดอกงาแม่ทรงกุศลคือน้องเบาดอกหาเจ้าแม่ผู้ตาย นะ เอาจังว่าในตอนนั้นนายลอยสักดาขับรถเก่งดอกเคลื่อนใหญ่ไปหอดซองแล้วบัดนี้ไปหอดซองห้องสถานนะใจเบิกบานสิทำบุญตอบสนองพระคุณแก้วในตอนนี้พอจะมาดอกถึงแล้วดอกเงินสั้น โอ้ยดอกบานซองนะเหลียวเห็น ก้อนผู้น้องเป็นสีลาง นะดอกเก้าใจ น้องพี่ แพงสี แพงสีเอ้ยน้องหลา อยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่น้อ
ไปจังใดมาจังใดคุณพี่เอ้ยขึ้นมาถึงงานถึงสั้นกินน้ำกินทาก่อนคุณพี่เจ้าไปจังใดมาจังใดขึ้นมาพี่ก่อนคุณพี่
อันนี้ล่ะแพงสีเอ้ย ที่อายมาเมื่อนี้กับบ่อื่นบ่ไก่ดอก
นี่เรื่องหยังล่ะคุณพี่
นี่เรื่องหยังวะตี
จังสัน
คือจังสีดอกน้องหลาเอ้ยที่อายมาเมื่อนี้เหลียวเบิ่งรถเบิ่งลากของอายมีแต่สิ่งแต่ของเครื่องอัฐบริขารทายทานต่างๆผ้าไก่ไตจีวรก็มีพร้อม อันเมื่อคืนนี่อายนอนหลับไปสันเด้น้องหลา นอนหลับไปฝันเห็นนี่แม่สันดี
ฝันเห็นอีแม่
แม่น
เล่าว่าจังไดฮะเนี่ยคุณพี่
เล่าว่าที่แรกเล่าว่าสิมาบอกเลขเล่าเลยบ่บอกเราจำบ่ได้เล่าเลยว่ามาเมื่อนี้กับบ่อื่นบ่ไก่ดอกลูกเอ้ยว่าสั่น ที่แม่มาเมื่อนี้ก็เพราะว่า แม่นั่นล้มหายตายจากไปจากพวกเจ้าก็เป็นเวลาหลายเดือนหลายปีผ่านผ่านพ้นไป แม่ก็ล้อกองบุญกองกุศลน้ำพวกเจ้าทั้งสองผู้สองคนข้อลูกไก่ลูกชายไงกะว่าสิเฮ็ดก็บ่เห็นเฮ็ดบุญไปหาคอยลูกสาวหล่าคือเจ้าแพงสีนี่ว่าสิเฮ็ดบุญไปให้ก็บ่เห็นเฮ็ดไป แม่ค่อยเล่าค่อยรับค่อยแล้วค่อยรับอาศัยกินน้ำพี่น้ำน้องได้เลียดใบตองน้ำหัวน้ำห้าว <coughs> ยามวันพระวันศีล แม่ก็เห็นแต่ลูกผู้อื่นหลานผู้อื่นไปสนิทไอ้พ่อเราบอกว่าจังสัน เราก็เลย เอาบอกซะอย่างง่ายๆเนาะ เล่านั่นไปขอส่วนบุญส่วนกุศลสันนี่บอกอ้ายบอกไส้นี่มาส่วนเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้เล่าสันดอก
ส่วนบุญส่วนกุศลเจ้าเลยมุ่งหน้าไม้ตามมาหาน้องมานี่กะว่าสิมาส่วนน้องส่วนนุ่งนี่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาอีแม่ว่าสันทอ
จังสั่นความมุ่งมาดปรารถนาตั้งจิตตั้งใจขึ้นมาบำอ้ายกลับมาหาน้องมื้อนี้กะบ่อื่นบ่ไกลสิมาส่วนเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เล่าสันเดออก
โอ้ยคุณพี่เอ้ยคันจะว่าจังสันน้องกะแหงดีหมกดีใจน้องน้องแหงนอนรอวันรอขึ้นว่าเมื่อใดเจ้าสิมาส่วนน้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาอีแม่คันเจ้าว่าจังสี่น้องกะดีหมกดีใจน้ำล่ะคุณพี่เอ้ย
อัน ไอ้เรื่องเบาสู่เจ้าฟังเรื่องหนึ่ง
เรื่องหยังอีกล่ะ
อ่าคือเดี๋ยวนี้พี่นั่งของเจ้าก็ได้ล้มหายตายจากไปแล้วไอ้ก็ลืมส่งข่าวเจ้าตัว
เออ
เออก็อีกหลานน้อยเจ้าก็ตายไปนำไอ้ก็มัวตั้งแต่ต้อนรับขับสู่หมู่พวกตำรวจตำล่าผู้บังคับบัญชาสันได้ไอ้ก็ลืม ส่งข่าวหาเจ้าแต่ว่าก็ได้ตักบาตรญาติพบไปให้ละลาแต่ว่าก็บ่ทันได้ทำบุญพอดีไอ้ก็เลยตัดสินใจ หยังสิเฮ็ดแล้วผู้อีแม่เราก็เฮ็ดพร้อมกันไปเลยสันเด้น้องลาทำบุญหาพี่นั่งเจ้าน้ำหาหลานน้ำหาอีแม่น้ำน้องลาเนาะ
เออน้องก็บ่ว่าดอกคุณพี่เอ้ยแต่ว่าอีกแนวหนึ่งก็จะสะทำบุญทะถือทอเจ้านั่นก็เกิดเป็นลูกว่าไส้ขึ้นมากกับว่าท่านได้บวชให้ยี่แม่จักเสียกะตาจิตใจบวชใส่กองบุญให้ยี่แม่รถเพียงคุณพี่เนาะ
โอ้ อันไอ้ไส้กะว่าท่านได้บวชได้หดจักเทียตัดสินใจตกกระเทือนว่าที่สร้างบุญสร้างกุศลหา ก็ตัดสินใจบวชให้บุญเอาบุญเอากุศลให้อีแม่น้ำสวัสดี
จังสันล่ะคุณพี่
อันนี้ไอ้คิดออกแล้วล่ะน้องล่ะเอ้ยไอ้จึงได้เตรียมผ้าไก่ไตจีวรมาพร้อมเครื่องอัฐบริขารมานำสนี ขันเจ้าพร้อมเจ้าก็ถือว่าเจ้าเป็นเจ้าของสถานที่จัดแจงแบ่งใบอหย่างทุกสิ่งทุกอย่างสนองเนาะ
เออบ่เป็นอย่างดอกคุณพี่เอ้ยบัดนี้ก็แต่งกะเตรียมทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาอีแม่เล่าผู้ลมหายตายไปแล้วก็สิได้รับส่วนบุญส่วนกุศลดีมุกดีใจสะตัวคุณพี่ไปเกิดที่เมืองสวรรค์ชั้นฟ้าสะตัวคุณพี่
เออขันจังสั่นเจ้ากะตะกะเตรียมสถานที่ไปเล่าพี่เล่าน้องซะไอ้อยู่เฮียนอยู่สั้นกะสิหาโต๊ะหาเตียนเอิ้นผู้เอิ้นพี่เอิ้นน้องเพิ่นมาเต้ามาโฮม แนวใดบ่ครบบ่พ่อบ่เพียงเครื่องของบุญก็สิเฮ็ดอยู่เฮียนนั่นแหละเจ้าก็เราไปเล่าพี่เล่าน้องซะเด้อไป
นี่ แสนดีใจในตอนนี้ สมฤดีของฉันนี้ได้ทำบุญแก่เขาไปหาเจ้าผู้ที่ตาย รวมกันกับดอกผู้อายได้สร้างก่อการกุศล อย่าตัวคนมาทำบุญร่วมงานในวันนี้ แนวใดดี พากันตั้งแนวใดงามพากันแต่ง บ่ได้เพียงต่อก่อยหวานอ้อยได้แต่งหาม อุทิศผลเพื่อให้เมีย ขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์เทพเมืองบน บ่ ถูกทุนละกำมองกันอยู่ภายอบายพื้น ทุกวันคืนคิดเห็นน้ำ อยากให้แม่คอย คืนมา วิญญาณเจ้าอยู่ใส่น้อย น้ำตาไหล กันลังย่อยคอยเอิ่นกันเรียกหามนะ เมีย จันที
แม่เอ้ยมารับเอากองบุญของกุศลน้ำลูกน้ำเต้าซะเด้อ เจ้าอยากได้หยังลูกเต้าก็เฮ็ดน้ำทำตามเมิดสุดสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้มข้าวหน
เดี ย
มก็ม
วนี้เจ้าอยู่ป่าหรือว่าอยู่แดนใด
ี
ลูกทั้งสองทำทานให้เมีย มา เอาของตอน มาสาดเสื้อหมอนผืนผ้า อันเทวา ทั้งผ้า นู ทั้งกระบุงกองข้าว สามถ้วยดอกพองโอ มี แต่ของดอกกูโก ลูกได้แต่งแป้งหาม เชิญ เมีย มา ยาสุไป นอหาเลียง เมีย จานที่
มาเด้อแม่จันทีเอ้ยลูกเต้าได้บวชในวัดในว่าปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้เจ้าแล้ว ได้กองบุญแล้วครับ
เวียนญาณแก้
สู่สวรรค์ฟ้าเด้อแม่เด้ อ
ว ใส่ มีเว วให้จืดเบือนลูกได้ขาดน้อย เกิน เหียบมาถอนอย่าอยู่โดน เชิญวิญญาณของแม่เจ้า อยู่ในเราขันดอยพาม ให้คืนมา มองดู มัวพอลุงน้อเอาปัง มา ดูตามาดูน้ำ ญาติผัวมา ทำบุญมารวมหวนกองบุญเมียง มา เบื้องหลานกันลูกน้อยผู้คอยท่าได้ความเหงา อุทิศผลให้แก่เจ้า ผู้ที่ล่วงตายนี้ ผู้เป็นพี่ไล่ลางสะเทือนนอกกายยืน แม่อย่าเพิ่นกันนี้นามกลับคืนมา หาลูกก่อน มา รับศีล ดอกลาพรกินข้าวป่าน้ำลูกเต่าผ้าเข้าแต่งถวาย แม่ อยากกูดดอกพูดให้ แนงนายขันเครื่องบุ ดแม่อย่าแข็งกะใจหมายให้พี่ชายดอกคุณตุน แม่นว่าเอ็นยานเจ้าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกล ทางใดเอ้ยอย่าสาอยู่ เจ้าอยู่ป่าหรืออยู่ภู ขอให้กลับเต้าบ้านอย่ากลัวยานดอกสันสาย เมื่อถึงข้าวนอจบสิ้น ทำบุญแก่เขาทรง เสียงผู้ดังดอกบงปวงวิญญาณกวง สวงสบายนั้นดอกน้ำ สถา
ยายจันที ผู้เป็นเมีย ฟังใครแก่ปากว่าวความสาวก็เล่าหาย จากแม่เดียวพูดนายลูกได้ก่อน กองบุญ สลาทุนทานหาแม่ผู้ตายดอกไว้ เมียน ได้วนเวียน มาถึงบ้านเห็นเพียงสีลูกตุกเตียง มีข้าวต้มข้าวแกงตลอดต้องหลับก่อยซอยใส่ว่าใส่บี จังแม่ดีแต่แต่ผู้คนแน่มาทำบุญย่างสาบจรไปมา ซอยบุญในวัน นี้ ล้วนแต่ดีใจร้อนทุกทุกคนโนซอยซื้อ บางของนางบางของยืนฟังปฏิดิด้วยมีกล้วยเข้าใส่ไข่